สบายดีป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้
อ สบายดีป้าลุง
แพทตี้กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง ป่นกะปู บ่มีแนวกิน เอื้อยน่ะสิต้มมาม่าใส่ผักบุ้ง นี่แหละแม่ครัว
ต้องให้กินเด้อ ใส่ข้าวต้มนะ
เอาแบ่งกันลูก
เอาไว้ครัวหนึ่งเด้อ
โดย เอาไว้ให้
มันสุกอยู่กับอันกะปูนะแพทตี้ ว้าย
ยังบ่ทันได้สุกเด้ลูก
มันยังอันนั้นอยู่
ไอ้แนนไปเบิ่งให้น้องแหน่ลูก
มันยังบ่สุกอันนั้นนะ
เอ้า เอ้า แม่ครัว อู้ขะลุก อีหยังน่ะ
มันบ่เอา
แป้งนัว
แคน
อีหยังลูก ให้อ้ายบ่ ให้เอื้อยไปลูก เอ้า
นี่ก็มี นี่ก็มี
บ่เล่นน้ำ บ่เล่นน้ำ บ่แม่นแนวเล่น เมื่อย แซ่บบ่
แพทตี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
กุ๊กกุ๊กไก่
อีหลอยใส่พริกผงเลยลูก
กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่
จี่ให้น้องได้ลอย
กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่
เฮ็ดได้ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ นั่งลงดี
ๆ สบายดีป้าลุง
เอาหัวหนึ่งลูก เพิ่นกำลังสิป่นกะปู
เอ้า หัวเดียวพอ
โอ้ย ลูกข่อย ลาดข่อย โอ้ย
แพทตี้คั้นส้มผัก น้ำตาแตก น้ำตาแตนออก
ไห้
ไห้ อื้อ บัดนี้
คั้นส้มผักกะไห้
น้องแคน คนที่สอง น้องแคนคั้น คั้น ยองยองกะเล่าตา ยองเข้าตา ตีเดี๋ยวจะเสียตา
ผักบัว แซ่บบ่ข้าวต้มนะ ไอ้แคน
อย่าจูด อย่าจูด
บ่ไอ้แคน แซ่บอยู่
แซ่บ
ฮะ แซ่บ
แซ่บ เฮ็ดอะไร
จอมแสบจอมป่วน เอา ชน ชน
ป๊าด สิไปเฮ็ดให้แม่แพรอันนี้บ่
เบิ่งเด้อแม่แพร แม่นลูกเจ้าน่ะเลี้ยงเจ้าได้ใหญ่อยู่ดอก เฮ็ดกินเบิด เป็นเบิดทุกอย่าง นึ่งข้าว ซ่วยข้าว ป่นกะปู แล้วบ่ใส่น้ำบ่
บ่เป็นแต่บ่
เป็น อย่าเพิ่งไปใส่ติลูก
บ่ข้าวคั่ว
ตำบ่ได้แหละ
ใส่ถ้วยน้อยอีหละ ใส่ถ้วยน้อยลูกละ แน่ เอ้ยแนนเอามาอีกเลยตัวหนึ่ง ตำอีกลูกละ แน่
ยังไงนั้น
เปลี่ยนครก เปลี่ยนสาก หันหน้ามาดูลูก แพทตี้ <laughs> แต่อยากหัวแต่ โอ้ย
แพทตี้
38 สาก เบิ่งเด้อรถนี่
เอาสลิงขึ้นไปเอากระโดดลงมาเลย
ซีมเบิ่งแหละ ยังบ่ทันได้ซีม ตำคือบ่แหลกลูก ตำอีก บ่มักแหลกนางวะ
เฮาอยู่ค่าคอติ
นั้น
เอื้อยนี่สิต้มมาม่า เอื้อยแนนนะ จักหน่อยก็อยากนอนแล้วนะ ลองบ่ลูกนั่นน่ะ ลองบ่ใน เด้ลูกนี่ ในทางหลังนี่ กินข้าวต้มป้าเอามาฝาก ไว้ให้เอื้อยกีบหนึ่งลูก ไว้ให้เอื้อยกีบหนึ่ง เอาข้าวต้มมาฝาก เฮากล้วยกะบ่ได้หลายดอก เอ้า ถ้ากินพร้อมกัน เอ้า ถ้ากินพร้อมเอื้อยซะ นี่เราคือกินก่อนซะเนี่ย กินข้าว หิวแฮงบ่เด่น กินโลดข้าวต้มนะ ไปเอามากินไป ถ้ากินพร้อมกันหน่อยบ่หลาย ของเฮาก็บ่ได้ห่อหลาย หมากกล้วยบ่พอหวีซ้ำ บ่ฮอดหวี กล้วยสี่ห้าหน่วย ผ่าเอา ห่อให้เกล เอานำแม่พุ้นลูก พอแล้วเพชรแนนเอ้ย ใส่เบิดนะ กินบ่ได้เบิดไอ้หั่นน่ะ ไอ้แนน เป็นตามือสิปาดมือ บ่ปาดดอก
ปาดให้พี่ตีซอย
เอานั่ง นั่ง นั่ง นั่งอยู่จักบาด
เอาเส้นมาม่าลงลูก
มันฮ้อนแล้ว
หาหม้อออกซะก่อน อ๋อ
เขาก็เอาอันนี้ลงลวกซะก่อน
เอา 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 ใส่บ่เบิดก็ได้เลย มันหลาย กินบ่เบิดเด้อฮะ โอ้ แพทตี้มื้อนี้เป็นเด็กดีเด้ ผมกะปึกซึกปึกซิก นี่หาสากหัวเมื่อกี้นี่มานะ โอ้ย รถหั่นนะ
อีแห่ลูกบอยเบิ่ง ฮอนลกแลกลกแลก ถ้าสิว่า
เออ เอาเกลให้ ไปช่วยหน้าให้หลานพุ้น
ตามน้ำตาสวดตะโกน
เพิ่นหิว
ตาสวด
หิวข้าวแฮง อยากนอนได้น่ะ ดา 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 ดา
แก้วนี่ นี่ นี่
เอาเนาะ เอ้ยแนนน่ะ เอ้ยแนนเอาหยังให้น่ะ เฮ้ย
น่ะ มีด มีด มีด
อยากนอนแน่
อยากนอน
ก็เลยว่าปากคาบขี้ดิน
โอ้ย อีลอย อีลอย กินบ่ได้ลูก กินบ่ได้ มันสิกินนี่บ่
ป่นกะปูแพทตี้บ่
อ่ะ เฮ้ย เอาให้หลาน
โอ้ย มึงใหญ่
โอ้ย ตาย ตำกะปูก็บ่ได้
เบิ่งลูกมา อ่ะ อับ อับ อับ
อยากจ้ำ
อยากจ้ำบ่ลูก โอ้ย เอาขึ้นมา เอา พ่อใหญ่อยากจ้ำ จ้ำได้ ได้ น้องบ่ได้กิน
ใส่อันนั้นบ่จัก ใส่หมากพริกบ่จัก
เออ
โอ้ น้ำมันแตงโม
โอ้ น้ำมันส้มโอ
โอ้ เลยมาฟังโอ
อ่ะลูก
โอ้ น้ำมันบักนาว
มาหิวข้าวบ่ลูก ที่แท้เพิ่นก็หากะกินหว่างขึ้นมา
โอ้ เลยมาข้าวห่อ
โอ้ย กินข้าวนำเอื้อยแพทตี้
นั่งดูดิ
อ่ะลูก
นั่งดูดิ
อีลอยอย่าจ้ำเด้อลูก ย่านน้องเผ็ด นั่นๆๆๆ จ้า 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 อาเกลกินข้าว ไก่
กูไก่
เผ็ดลูก เผ็ด เผ็ด เผ็ดลูกหล่า เสื่องไว้ นี่ นี่ อย่าใส่คำใหญ่เด้อลูกหล่าเด้
อ กินต้มมาม่าบ่มื้อนี้ก็ดี
ต้มมาม่าป่นกะปู
ไผไปขุดกะปู
เด้
บ่ ไผไปขุดกะปูนะ
อย่าเอาลงมาลูก อย่าเอาลงมาลูก น้องสิเผ็ด
แก้วสิคุย
แก้วสิคุยบ่ลูก แก้วสิคุย
สิกินอยู่บ่พ่อจ้อย
เอาถุงมาม่าน่ะจูดโลด
แม่อยากกินข้าว
ตอนนี้อาเกลป่วน
ใส่หม่องเก่าบ่จัก
หือ แม่นหยัง สิไปใส กลับบ่นั่น
เฮาใส่ เฮาใส่
ใส่ ใส่
ใส่เอาลูกเข้า
ไปกับไผ
ไปคนเดียวแหละ ไปแนม เอาจุจีใส่
เอาจุจีใส่
กุ๊กไก่ กุ๊กไก่
ไก่กะปี
ไก่กุ๊ก บ่แม่นกุ๊กไก่
เจ้าป่วน
มันหนีบมือนะเฮ้ย
พ่อใหญ่ป่วนอันเนี้ย
เอามือไปใส่ด้วยฮะ
เออ มันหนีบมือเด้
ไก่กุ๊กกุ๊ก มันสิดีเจ็บเข่า มาสิเอาไปไว้
เอาบ่ สิให้มาเลี้ยง เอาอยู่ สิให้เลี้ยงให้ อย่าล่อที่เข่า น้องสิหย่ำได้บ่ มันก็เหนียวตั๊ว พอ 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 พอ
อย่าเลาะลูก อย่าเลาะ น้องหย่ำบ่ได้
มันเหนียวมันนี่
นี่เอาตัวเป็นแบบบ่เลาะ
ให้หมดติบมันก็กินหมดติบละ
ทางหน้าเป่า <laughs> ไฟบ่ลุกเป่า
มาเป่าเอง
ขี้ผมขี้เถ้าเต็มหน้าเบิดเลย บ่แคน
มันก็งาม
ขนาดรถมันก็ยังแอวดีแล้วบัด
ให้น้องแคนเป่าขี้เถ้าอวยมาบ้าน
คนก็
ไปพี่น้อง
คนก็อยากงามแล้วบัด
เฮาสิได้พาอันหัวหน้าเฮาเมือเลย หัวหน้าเฮาคือสิอยากนอนเลย
พอ พอ พอ
มันสิพาเอาผมหนาแน่ออก คิ้วหายเบิดบ่จัก เอาส่องหยังลูก
ผมบ่ถีบเลย
สิได้พาหัวหน้าเมือเลยเด้
หัวหน้า
หัวหน้าเฮามานำ ถ้าติดรถมาแล้ว ติดรถแล้วมาโลดได้อีกเนี่ยนะ ให้ในตะลิมา อิหยังฮู้
ไอ้นั้นเช็ด ไอ้นั้น
อิหยังสิไปเห็นไอ้นั้นบ่ ไอ้นั้นแฮงย้านอยู่
เออ อย่าเข้า
ไอ้นั้นก็ขี้อาย
น่ะ
เอา
อย่าไปเฮ็ดไอ้นั้นนะ
พอแล้วลูก พอแล้ว
พอ พอ น้องกินเบิดติบ สิได้กินบ่ น้องกินเบิด
โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมาทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี
นี่เอาปลาจีนมาไปใส่นี่
ทุย่าแก้ว
เอาทุย่าดู สบายดีดู
ทุย่า